โอเคทันอยู่ แก บี อาร์ ดี เอ็ม กระจายบอลเลย
แล้ว
มันจะแคประวังนะ ลงลงตรงหน้าพี่ได้ปะโอ้ย มันสตันไปก่อนที่จะนี่นี่ตรงโอมอ่ะเห็นปะมามาถึงข้างหลังกันปะเนี่ยแก
เพื่อนจะตายแล้วเพื่อนตายเป็นคน
ใครตายอ่ะ
เนี่ยแท็กแท็กแท็กฮิวพี่แท็กฮิวอยู่เห็นปะเห็นฮิวปะรูปโล่อะ
เห็นเห็นเห็นพี่
โอเคเดี๋ยวพี่จะเดี๋ยวพี่จะปาสตันฮิวนะอีกสองวิไงสามสองหนึ่ง โดนโดนฮิวเห็นปะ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 นั่นแหละสวยเลยสวยเลยสวยเลยลูกแกสวยเลยฮิวฮิวมันจะตายฮิวมันจะตายฮิวมันจะตาย
รับรับรับพี่โดหน่อยเดนทอแพงนะตามเดนทอได้นะ
ได้แกแต่ว่าพี่ขอแท็กฮิว
ตาม
โอเคสวยกัน
เหลือตามเดนทอ
ฮิวตายฮิวตายฮิวตาย
พี่เออพี่เห็นเดนทอแล้วพี่เห็นเดนทอแล้วพี่แท็กเดนทอนะแกพี่ปาพี่ปาพี่ปาเดนทอพี่ปาเดนทอฆ่าเดนทอตายเดนทอเก็บของเดนทอเก็บของเดนทอ
โอ้ยหอกแตก
แล้วอย่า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 อยู่กระจุกแกจะโดนจะโดนไอ้ไอ้หมอนี่แรงโอเคสวยกัน โอเคในสื่อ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 เราไปใช้เราไปใช้เราไปใช้ เอาลงดิไอ้อย่าไปใช้ถอยออกมาถอยมารับฮิวก่อนใจเย็น
อันนี้ฮิวมานะรูปโล่ฮิวมานะ
โอเคโอเคโอเคแป๊บนึงนะแกพี่พี่หาเหลี่ยมลงไม่ได้ เอาดิน้องเอาดิน้อง โอเค
โอ้ตายกันหมดเลย
สเปซหน่อยสเปซหน่อยของเราอะ
โอเคนะ
แกเห็นปะ
เยอะจัด
พอเล่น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 เขาไม่อยากพอเล่น
โอ้ยกูค้างอะไรวะเนี่ย
พี่อยากแคปยัง
โอ้ย พี่พี่แกะแกะกระลงได้กระลงพี่พี่พี่ พี่ค้างพี่ค้าง
โอ้พี่โดตาย
พี่ค้างพี่ค้าง
ได้อยู่ได้อยู่ตีต่อไปตีต่อไป
ไอ้ใครคอต่อได้ปะอาวุธอ่ะ พอจะมีใครคอได้ปะ
อย่าอย่ากระจุกอย่ากระจุกอย่ากระจุก
เห็นฟอเล่นปะเหยียบฟอเล่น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 
อู้ตาย
โอ้โห
โดนแคป
ออกไม่ได้
เฮ้ย
มันสตาร์ทเลยไม่ได้มันแค่เราตีคนละทีมันก็ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยทำไมกูดอมเร็วจังนะ
ผมแกะแปดอะคุณโอม
เดี๋ยวฟ้า
ยาแปดจุดสอง
เออเคยกดซอส
ไอ้กดซอส
ผมก็ต้องเรียนสวยๆเลย
โอเคไฟคนละห้าหยิบเลยจ้ะ
แคปมันเราบอก
อ่ะ
บอกฮีโร่
มองแกมองหน้าพี่มองหน้าพี่
นะ
ใช่มองหน้าพี่มองหน้าพี่มองหน้าพี่
มันจี
นี่มันพี่โดนโดนจี
มันจะ
โอเค
เดี๋ยวไฟไฟมันจะบัง
เข้ามาข้างหน้าได้เข้ามาข้างหน้าได้โลโลมากข้างหน้าโลมากถมถมถมแล้วคนเยอะกว่าถมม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 า
สนามไทยอ่ะ
แกมองฮีรอนนะมองฮีรอนพี่เจ้าฮีรอนสามสองฮีรอนฮีรอนลงฮีรอนลงฮีรอนลงได้ลงลงได้ลงลงได้ลง
เก็บกาด
ระวังนะเราเราจุ่มกันเกินไปนะแกระวังนะ
มองมามองมา
มันมันจะบอลกดยาวนะกดยาวนะโอเคโอเคโอเคแกโฟกัส
แล้วดูตรงข้างหลังอ่ะถอยออกมาแกไม่ต้องไปยุ่งกับมันในเดียวเดียวน่ะปึ๊บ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 
แกลองชงนี้ลองชงนี้มองหน้าพี่นะ
ลองลองชกลองชก
ดึงหน้าพี่ลงตัวสี่ตัวลงลง
สวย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 
เกี่ยวจะตาย
ปิดได้ปิดได้ปิดให้ได้มันเจ็บหนักโอเคฮีรอนตายตาย
เก็บของมาเก็บของมาเก็บของมาไอ้โดไม่ตัดเสียงมันหายไปแล้วมันจะบอกมันจะบอก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ผมมีพี่
หน้าพี่หนึ่งหน้าพี่หน้าพี่ลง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 หน้าพี่ตัวมงกุฎมงกุฎไฟโยขาวไฟโยขาว
ติดมือม่วงอ่ะเออหิวไม่ขึ้นเลย
เห็นเคียวปะปิดปิดเคียวไหนได้ปะปิดเคียวไหน
อะไรแก
โอเค
ตายพี่
ระวังระวังมันมันมันจะมันจะมันจะเกลียดมันจะเกลียด
สเปซหน่อยสเปซหน่อยสเปซ
ล้างให้แล้วล้างให้แล้ว
โอเคโอเคแกทีนี้ทีนี้เล็งเล็งเล็งหมัดนี่เลยเล็งหมัดนี่สามสองหนึ่งเล็งหมัดลงสวย
เล่นพามันได้นะพี่
ได้ได้แกไล่เหี่ยวเลยแกเราคนเยอะกว่า
ปิดให้ผมมีปิดให้
จะบล็อก
โอเค
ระวังระวัง
โอเคพี่ดูอยู่
ตำหมัดตำหมัดกับพี่หน่อยตำหมัดพี่หน่อย
ผมแท็กพักอยู่
เตรียมนะพี่อีกสี่วิสามสองหนึ่งเล็งพระไอ้เหี้ยเอ้ยจีเอ
บอล
พักชิด
บอลต่อนะ
บล็อกบล็อก
แค่หมัดตัวนี้นะหมัดตัวนี้สามสองหนึ่ง
โอ้ยยี่อะไรวะ
ปิดปิด
ตาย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 
ฝากเก็บของของไอ้นี่หน่อยฝากเก็บของของของเล็กหน่อยแก
ของคุณเล็กไม่แตกเลย
โอเคแกเตรียมมองเลย
ระวังโชกนะระวังโชกนะ
ไปยังระวังอยู่ระวังอยู่
โอซีแล้วเนาะ
แกเห็นฮิวปะเห็นฮิวปะมองมองมองฮิวหน้าพี่นะแกสามสองหนึ่งฮิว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 ลงได้ปะลงได้ปะฮิวฮิวเจ็บฮิวเจ็บฮิวเจ็บ
มันจะตายอ่ะอยู่ในเสื้อ
เมื่อกี้มีคนลงแค่สองคนมันก็จะตายแล้วแก
นี่นี่มันจะตายด้วยรูดบางก็จะตายชักไข่มันอยู่ชักไข่มันอยู่
โอ้โห
ชักไข่มันอยู่
คุณเบาตายคุณเบาตาย
รูดบางตาย
เก็บของมาแกเตรียมตบเตรียมเก็บเตรียมแท็กเตรียมแท็กที่พี่ที่พี่สามสองหนึ่งลงลงลงแล้วพี่ลงแล้วพี่ลงให้ได้ลงให้ได้ลงให้ได้
มีตีเติร์
ลองที่ข้างหลังลองที่ข้างหลังที่ข้างหลังมาเติร์ดที่ข้างหลังมาเติร์ด
ลวกมาวิ่งลวกมา
แกเตรียมแกเตรียมมองหน้าพี่นะอีกสี่วิอีกสี่วิมองหน้าพี่นะอีกสี่วิมองหน้าพี่สามสองหนึ่งตัวเคียวนะแกตัวเคียวปลาโดนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
สวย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 
ตายนะ
ฆ่ามันฆ่ามัน
อย่าลืมเก็บของอย่าลืมเก็บของมันโคตรแพง
ไล่ตี
เฟรลี่อยู่ข้างบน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 ระวังระวัง
โอเคดูอยู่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 ดูหน้าพี่นะดูหน้าพี่ทุกคนยังพร้อมใช่ไหมทุกคนยังพร้อมใช่ไหม
พร้อมพร้อม
โอเคอีกสี่วิอีกสี่วิ
ฮิวมันก็โล
อีกสี่วิใช่อีกสี่วิมองฮิวสามสองหนึ่งมองฮิวลงที่ฮิวลงที่ฮิวลงที่ฮิวหน้าพี่ได้ลงได้ลงได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมช็อตไข่มันอยู่ผมช็อตไข่มันอยู่
พี่กำลังตามพี่กำลังตามใครใครรีเกตได้มานะแกใครรีเกตได้มานะแกใครรีเกตได้มานะแกพี่อีกหกวิพี่อีกหกวิมองหน้าพี่นะแกมองหน้าพี่นะมองหน้าพี่นะอีกหกวินะแกอีกหกวิอีกหกวิ after คีดิกนะแกไอ้ after ตรงเนี้ยสามสองหนึ่ง
พี่โดนใบ
ใช่ตัวใบแกมีมีใครลงลงต่อได้ปะตรงฮิว
ยังได้อยู่
หลังโดนหนูโดนหนูโดน
ดูอยู่ดูอยู่น้องดูอยู่ดูอยู่อย่าพยายามลบ
ป่าป่าหลัง
แกแกมองแกมองกระโหลกหน้าพี่ไม่ไปไม่ได้แล้ว
โอโอมผ่านรับฮิวหน่อยโอม
โอเคนะตรงนั้นแหละตรงตรงเพอร์มาลงเลยแกลงได้ลงลงได้ลง
ผมจะเบรก
มีมีคนมาเติร์ดพี่ข้างหลังข้างหลังเราโดนข้างหลัง
ดูหลังให้ดูหลังให้ดูหลังให้
เอาเอา
ของอี
หลังหลังหลังเทพเจ้าออกก่อน
โอ้ยสิบพ่อ
วิ่งเลยกูโดนแซนด์วิชสนุก
ข้างหลังเทียบสิบนะพี่ข้างหลังเทียบสิบ
หลังเทียบ
โอเคเอาออกมาด้านออกวิ่ง walk west walk west แก walk west walk west ยาวเลย walk west ยาว walk west ยาวให้ได้ walk west ยาวให้ได้ walk west ยาวให้ได้
โอ้ยมันเล่นผมแล้วพี่ลาก่อน
อยากได้แกะละลานน้องแกะ
แล้วแล้วตอกอ่ะตอกอย่าทำงาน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 
ถ้าเด็กแกะมาให้มันลงมาแกะเลยให้มันลงมาแกะ
อย่าตีมันนะตีมันตอนอย่าตีมันตอนมันอยู่บนม้า
เอออย่าตีมันตอนอยู่ให้มันลงอ่ะให้มันลงแล้วค่อยแล้วค่อยจัดการนะแล้วค่อยโจมตีเห็นปะยังไม่ถุงตังไหมเทเทที่มงกุฎนะครับ
หนูอยากกดซอสมาก
ถุงตังถุงตัง
กดซอสไม่มีปัญหาครับจะกดสแต็ก
มีใครไม่ถุงตังไหมบุยมาแกข้างหลังไหวปะข้างหลังไหวปะ
ข้างหลังข้างหลังชิวข้างหลังไม่โดน damage
ธรรมชัยโดนอยู่คนเดียวข้างหลัง
ไม่เป็นไรสเต็ปอัพมาแกแกหน้าพี่นะแกอีกสี่วิพี่จะ engage สามสองหนึ่งฮิว healer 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 รีไลบรารีอ่ะไม่มีใครลงเลย
ไกลไกลพี่ไกลไปพี่ไกลไป
ไกลไม่ทันโคตรไกลลองมันตามมันนะ
เอ้าหัวแข็งทำไมวะนะ
แกมองพี่หน่อยได้ปะอีกห้าวิพี่จะ engage
มันลงแถบ
มันลงแถบมันลงแถบ
พยายามกินแล้ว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 
เอาเลย
รองเท้าไม่
สองหนึ่งหน้าพี่พี่เห็นปะเห็นปะลงลงเลยปะเลยปะเออ
แทงแล้วพี่แทงแล้ว
ลงแล้วโอเคสวยได้ได้เหยียบเลยแกมันมันมันใกล้แพ้แล้วมันใกล้แพ้แล้วแกเห็นแกเห็นกระโหลกปะเห็นกระโหลกปะเห็นกระโหลกปะแท็กกระโหลกหน่อยแท็กกระโหลกหน่อยแท็กกระโหลก
ระวังมันใกล้แคบ
ระวังนะ
แกพี่อีกสามวิ
โอ้โดนแทง
สาม สอง หนึ่งลงเลยลงเลยลงเลยตรงหน้าม้าหน้าม้าที่พี่ที่พี่อะตรงที่ตรงกระโหลกอะตรงกระ ลงได้บ้างไม่ได้หรอ
โดนใบอยู่ข้างหลังพี่
ไม่เป็นไรแกมามาใหม่มาใหม่มาใหม่ระวังระวังมันระวังมันแคบนะแกระวัง
โอมโอมถอยมารับฮิวหน่อยโอมโอม
ตรงไหนก็ไปแล้ว
โอเค
แคบมันแคบมันแคบมันแคบ
โอเค
ได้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 สวนเลยสวนสวนได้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 
แม่พี่ลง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 ดรอปดรอปดรอป ไล่เหยียบจบแล้วมันจบแล้วไล่เหยียบ
ฮิวโดนหน่อยฮิวโดนหน่อยโดนรับฮิวหน่อยโอเค เอเอมิ้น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 
โอ้โอ้จะตายจะตายจะตาย
แกพี่อีกห้าวิพี่อีกห้าวิ
รูดบาร์มันจะตายรูดบาร์มันจะตาย
แล้วแล้ว
พี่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 สามสองหนึ่ง
เลยสวนมันสวนมันสวนมันมิ้น
ไม่โดนอีกเหี้ย
ไม่บิด
ของยัง
รอบนี้
ดิไอ้ไอ้ปูติเดียไอ้ปูติเดียปูติเดียได้ปะ
อุ้ยสวย สวยจัง
มันเก็บของเพื่อนมันดิไม่มีใครเก็บของหรอก ไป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 
อะไรนี่
มิ้นออกมาร
อดไปตัวรอดไปตัว
รอดรอดรอดข้างหลังไปตัว
หนูยังเรียกว่า
ครับพี่ตูนครับ
อ้าวแล้วถ้าถ้าไม่เรียกว่าพี่ถ้าเรียกไม่เรียกพี่
แต่โอมผม
โอซีนะมันโอซีนะ
ผมโอนะ
คุยโอเหมือนกัน
เร็วมาก็เร็วมาก็เร็วมา
เร็ว
แคบเร็ว
เร็ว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 ก่อนเร็วก่อนเร็วสวย
แล้วหนึ่ง
แกระวังอย่าอย่าเอวอย่าอยู่เอวใกล้กันเกินไปเอวใกล้กันเกินไปนะแก
จะตายได้จะตายได้จะตาย
พี่อีกเจ็ดวิพี่จะหิวพี่พี่จะพี่จะแคบนะไง
ตายผมตายผมตายหนังอยู่ในผมนั้น
แกมองพี่มองพี่สามสองหนึ่งมองพี่มองพี่มองพี่ สวย
ปีแล้วพี่
เก็บของหน่อยนะแก โอเคเก็บของเล็กด้วยแก
เกี่ยวไปผมไม่เกี่ยวไป
มาดิลงเลยแกลงเลยมา อย่างเองก็มา
ไหนพี่มันเช็คคู่
ใครใครโอเคใครแบงค์ใครแบงค์แล้วก็ก็มานะแก
พี่โดดจะไหนบอกนะ
โอเค
สเปซสเปซออกเออไปโดนขวดคู่เลยไปโดนขวดหลายหลายคน
เอ้ยแกอันนี้แคปได้แกมองหน้าพี่สามอุ้ยมันแหลกอะสอง หนึ่งลงโอเค ปิดได้ปะโอเคปิดแรงแรงจริงแรงจริง
แรงจริงแรงจริง
โอเค
อะไรอ่ะปวดหัวปวดหัว
ไปไป
กินยาดิ
อุ้ย
ระวังระวัง
โดนนกเหรอ
ใช่
นกแรงนกแรง
โดนนกเหรอ
โอเค
หากูหน่อยเอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
ดูดูตายหมดแล้วตายหมดแล้วเก็บของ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 
นกแตกหมดเลย
ผมหดปั๊บแม่ง
เก็บรองเท้าไว้ตอนนกมันช้าน่ะ
มันไม่มีฮิวเหรอ
รองเท้าออกแค่นั้นเอง
พี่โดพร้อมนะ
แกมองมองพี่เลยสามสองหนึ่งขึ้นนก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  โอเคนกนกจะตายแล้วนกจะตายแล้ว ธนูธนูตายธนูตายอย่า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 อยู่กันกระจายออกมานะกระจายออกมา
อยู่จุ่มกัน
เตรียมมองนกนะแกเตรียมมองนกนะ สามสองหนึ่งนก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 
เป็นที่อะไรเป็นที่อะไรไหมแม่แม่
ตาย
ที่อะไร
ลองมาปลาควรออกมาแกออกมาลองมาปลาควรมาปลาควรแรง
เอาฮิวพี่นี่โอมอย่าไป
ผมกลัวครับ
แกสี่วิสี่วิสี่วิสองหนึ่งไม่โดน
คนมาทีหลังรู้มาด้วยนะ
ได้ผมไปรู้แล้ว
ไม่ได้
หมดเลยครับ
ดูเลยแก
โอ้โห
เงินห้าแสน
ดำปืด
สองนะเงินห้าแสนสอง เอามีกี่คนอะ